เบื่อเมืองที่วุ่นวายเบื่อสัญญาณไฟและรถติด กับชีวิตที่ฉันต้องทน พบเจอคนที่เป็นมลพิษยิ่งกว่าถ้อยเสี
สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วนะครับผมกับ Esso life Freedom นะครับ
ฉันละเพลีย
วันนี้ก็เป็นอีกวันนะครับผมที่แบบ
กับ สังคมของคนในเมือง
เซ็งๆเบื่อๆนะครับ <laughs> ก็ วันนี้เราก็ไปขับรถเล่นกันนะครับผม ก็ว่าจะไปนะครับ สะพานนะครับเทพสุดานะครับ ซึ่งเป็น แหล่งท่องเที่ยวนะครับที่ใกล้บ้านที่สุดนะครับ ก็เผื่อครับผมอยากขับรถเล่นนะครับ ขับรถชิลๆนะครับกับ บรรยากาศที่แบบสบายๆ <laughs> ก็เบื่อๆครับโควิดเยอะเกินนะครับ ผมไปไหนก็ไม่ได้นะครับ ก็เลย หา เวลาว่างนะครับ ผมขับรถเล่นกันนะครับ ก็ระยะทางนะครับ ผมจาก ชัยวานนะครับ ผมอยู่ชัยวานเนาะ ไปเขื่อนนะครับเขื่อนลำปาวนะครับ เป็นเขื่อนลำปาวครับสะพานเทพสุดานะครับ ก็ระยะทางก็ประมาณ80กิโลเมตรนะครับผม ประมาณนี้นะครับ
สีขาว โอบกอดฉันและเธอในยามเช้า กลางคืนก็เริ่มหนาว พอให้เรา
นี่เป็นเส้นทางระหว่างทางนะครับ
สองคนได้กอดกัน
อันนี้ยังไม่ถึงนะครับ ยังไม่ถึงสะพานเทพสุดานะครับ
พูดคุยบอกเล่าเรื่องราวในแต่ละวัน
เป็นสะพานท่าคันโทวังสามหมอนะครับ
ที่ฉันและเธอได้ผ่านเจอ คงเป็นการผ่อนคลายให้หายเหนื่อยล้า จากปัญหาที่วุ่นวาย
ตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณ16กิโลนะครับ ถึงสะพานเทพสุดานะครับ16กิโลเมตรนะแป๊บเดียวนะครับผม ก็ ตอนแรกเรา ออกรถคันนี้มานะครับ ว่า เอาไว้ไปเที่ยวนะครับ ก็พอดีติดโควิดนะครับ ก็นี่น่าจะเป็นทริปแรกนะครับผม <laughs> กับเอเวอเรสต์คันนี้นะครับทริปแรกครับไปใกล้ๆบ้านนะครับ80กิโลนะครับผมจากบ้านผมมาสะพานเทพสุดานะครับ ก็ใกล้ถึงแล้วนะครับ
โอ้ที่ใครวะเนี่ย
ตอนนี้เราก็ ถึงแล้วนะครับผม โอ้โห มันไม่ได้มานานมากเลยครับ เห็นแบบดูแล้วแบบอลังการดี <laughs> เดี๋
ขายใช่ปะ
ยวผมจะแพนกล้องไปให้ดูนะครับ เหมือนมันมีหมอกเลยไหมอยู่บนภูเขา
อ๋อทำไมเราไม่มากางเต็นท์อ่ะ ดูสิ
เขาไม่ให้จอดรถนี่หว่าแต่ก่อนเขาให้จอดอยู่นะ หรือว่าตอนเย็นๆจอดได้ไม่รู้ ที่ยังต้องเดิ
อ๋อ มันเป็นกระชังเลี้ยงปลาใช่ไหม
น ใช่เขาก็เลี้ยงปลาด้วย
โอ้น้ำใหญ่จังเลย
อลังการมากนะครับผมยาวมาก
ยามเดินตามทาง ที่ไม่มีรถไม่มีแสงไฟ มีแต่ต้นไม้
เดี๋ยวเราจะหาที่จอดรถนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ถึงที่หมายแล้วนะครับผม ตอนนี้แดดแรงมากครับ ตอนนี้เป็นเวลา 5 โมงนะ แต่แดดโคตรแรงเลยนะครับผม ก็มีคนนะครับ อยู่ฝั่งนู้นคนเยอะมากเลยนะครับ เราก็พยายามออกมาจากคนที่มันเยอะๆนะครับผม เดี๋ยวผมจะแพนกล้องไปดูฝั่งทางนู้นจะเป็นสะพานนะครับ ดูสะพาน ในกล้องเห็นชัดไหม ก็น่าจะเห็นนะครับ ตอนนี้ดวงอาทิตย์กำลังจะตกนะครับ เดี๋ยวเราก็หลบแดดครับผม กินข้าวก่อนกันก่อนนะครับ บรรยากาศดีนะครับผม ถ้าเป็น เดี๋ยวเรารอตอนดวงอาทิตย์ตกก็น่าจะสวยกว่านี้นะครับ โอเคนะครับผม เดี๋ยวเรากินข้าวกันนะครับ ทริปเล็กๆครับทริป เบื่อบ้านมาปิกนิก
อันนี้แล้วนี่
อันนี้เราก็กินง่ายๆนะครับผมนี่น้ำเรามีติดรถตลอดนะครับ นี่ข้าวกล่องข้าวกล่อง อันนี้เป็นข้าวกล่องข้างทางนะครับ กินง่ายๆนะครับ แล้วก็ยำนะครับ โคตรแพง270 บาท เทียบ
ยำ150
นี่270 บาทนะครับ นี่ยำ
อุ้ย หนูกินไม่ได้
มีปลาหมึกอยู่ โอเคครับ เดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อนนะครับผม แล้วกินข้าวเสร็จ เราจะมาถ่ายวิวให้ดู ชอบนะ บรรยากาศดี
อุ้ยลืมเอาเสื่อติดรถมาเนาะ
มากินข้าวมา กินข้าวมา คนละกล่อง แป๊บนึงแป๊บนึง อันนี้ของหนูนี่ อันนี้ หนูกินนี้ บรรยากาศดีมากนะครับ โอ้โห คงจะหิวมากเลย กิน3 คำหมดเนาะ ในเราก็กินข้าวเสร็จแล้ว ดวงอาทิตย์ยังไม่ตกเลย แต่ก็สวยดีครับ สวยดี ดูแล้วก็โอเคดี ไม่ร้อนนะครับไม่ร้อนอากาศเย็นสบายครับมีลมตลอดเวลาแล้วก็แดดก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ ก็เริ่มมีคนมาจอดรถเรื่อยๆนะครับ มันน่านั่งมากเลยนะมันเป็นสนามหญ้า หมดแล้วลูกหมดแล้ว บรรยากาศ วิวสวยมากเลยนะครับสะพาน เทพสุดาครับยาวมากดูดิ สุดลูกหูลูกตาเลยแต่ว่าแม่งแดดมันส่องอยู่ นะครับเป็นสนามหญ้าตอนนี้คนก็เริ่มมาจอดรถ เหมือนของเราแล้วนะครับ
แดดแต่ไม่ร้อนนะคะ
ครับ
ลมเย็นสบายดี
แดดไม่ร้อนครับ เป็นลมแบบเย็นสบายครับดูบรรยากาศได้ สวยดีนะนี่ครับดวงอาทิตย์ตก ก็ประมาณนี้ครับผม ก็ ประมาณนี้ครับทริปใกล้ๆบ้านนะครับ เบื่อๆเซ็งๆนะครับก็ห่างจากบ้านมาก็ไม่ไกลนะครับ ก็น่าอันนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็น เหมือนมีคนมากางเต็นท์ด้วยครับ มากางเต็นท์มา ปิกนิกกันนะครับผมก็เหมาะนะครับผมเหมาะเป็นสนามหญ้าแบบ ไม่รกนะครับสนามหญ้าสั้นๆนะครับแล้วก็บรรยากาศโดยรวมก็โอเคครับดูวิวนะครับวิวนี่ไงวิว ครับ สะพานเทพสุดานะครับ อยู่อำเภออะไรนะสหสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม ห่างจากบ้านผมมาประมาณ 80-90 กิโลนะก็ถึงแล้วนะครับ ก็เที่ยวได้เท่านี้ครับผมยุคโควิดนะครับผม มาใกล้ๆบ้านนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเดี๋ยวผมจะทำไปไหนก็จะถ่ายลงให้ดูนะครับผมโอเคนะครับ
พักสายตาลงก่อน ค่อยค่อยคิด ค่อยค่อยไตรตรอง หา ทางออก และหากวันใด ที่เธอท้อแท้ อ่อนแอไร้ทางออกใด ปล่อยวางและทิ้งมันไป พาหัวใจกลับมา และหาเวลา พักผ่อนกายา รักษาหัวใจ ออกเดินทางพร้อมเสียงเพลงร่วมบรรเลงยามเราท่องไป ปล่อยความรักที่มันโหดร้ายให้หายไปกับลำธารและภูเขา ออกเดินทาง